สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ข่าว BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าว BoonNews ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว BoonNews ได้ผ่านทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ ทางรายการมีธรรมะรวมถึงโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อย่ามีชีวิตอยู่เพียงแค่เพื่อความอยู่รอด เรื่องของชีวิตมันซับซ้อน เราอย่ามีชีวิตอยู่เพียงแค่เพื่อความอยู่รอด เก่งในเรื่องทำมาหากินอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องเอาตัวให้รอดด้วย รอดจากอบาย รอดจากภัยในวัฏสงสาร รอดขึ้นไปเกิดบนสวรรค์ และรอดจากกิเลสอาสวะไปสู่นิพพาน โครงการธรรมยาตราปีที่ 12 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 31 มกราคม พุทธศักราช 2557 ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมการต้อนรับพระธรรมยาตรา สิ่งที่จะต้องเตรียมมาที่จะใช้ในงานนี้นั่นก็คือดอกไม้หลากสีนั่นเองค่ะ ที่นำมาใช้นั้นก็คือดอกเบญจทรัพย์ วันนี้ทาง BoonNews จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบรรยากาศเบื้องหลังของดอกไม้นี้นะคะ ว่ากว่าทุกท่านจะได้นำมาโปรยเพื่อต้อนรับพระมีขั้นตอนหลายประการด้วยกัน ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์เลือกสี จึงเป็นดอกไม้ที่ปลูกและเอาใจใส่ด้วยความรัก ความศรัทธาที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์ จนได้ดอกไม้ที่มีความสมบูรณ์ สีสันสวยสดงดงาม เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในวาระที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งค่ะ เรียนเชิญมาชมสกู๊ปพิเศษ เส้นทางดอกไม้ธรรมยาตรา ปลูก ปลิด โปรย เป็นกตัญญูบูชาค่ะ
นี่คือยอดต้นพันธุ์เบญจทรัพย์จำนวน 538,600 ต้น ที่พร้อมจะนำไปปลูกในแปลงปลูกบริเวณปฐมเจดีย์โดยมีเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมาร่วมใจกันปลูกเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านจากทั่วโลกได้ใช้โปรยต้อนรับคณะสงฆ์กองพันเนื้อนาบุญธรรมยาตราที่จะเดินประกาศพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ในเส้นทางอนุสรณ์สถานทั้ง 6 แห่ง มีจังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม นนทบุรี กรุงเทพ ปทุมธานี ในช่วงตลอดเดือนมกราคม 2567 กว่าจะมาเป็นกลีบดอกเบญจทรัพย์ที่สวยงามให้ทุกคนได้โปรยนั้น วันนี้เรามาฟังคุณเกศสุดา นักวิชาการพืชสวน ประจำโครงการดอกไม้ธรรมยาตรา จะมาเล่าให้ฟังว่าการปลูก การดูแลรักษา จนถึงวันเก็บดอกเบญจทรัพย์ไปใช้งาน มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศสุดาคำแสงนะคะ ชื่อเล่นเกศค่ะ เป็นนักวิชาการประจำโครงการดอกไม้ธรรมยาตราค่ะ วันนี้นะคะเกศก็จะพามาชมบรรยากาศของการปลูกเบญจทรัพย์นะคะ เพื่อต้อนรับพระธรรมยาตราสำหรับงานวันธรรมยาตราประจำปี 2567 ค่ะ ค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณโรงเรือนสำหรับปักชำกล้าเบญจทรัพย์ค่ะ ซึ่งกล้าเบญจทรัพย์นะคะ ก็จะเป็นส่วนยอดที่ได้มาจากแม่พันธุ์ค่ะ ซึ่งในถุงนี้นะคะจะมีประมาณ 50 ยอด ซึ่งจะได้มาจากต้นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มปักชำนะคะ ก็จะแนะนำให้ใส่ถุงมือค่ะ เพื่อป้องกันสารเคมีที่เป็นสารเร่งรากค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการนะคะ ดังนี้ค่ะ โดยเรานะคะจะหยิบ ยอดนะคะ แล้วก็ดึงในส่วนของใบคู่ล่างออกประมาณ 2-3 ใบค่ะ เพื่อให้เหลือส่วนยอดเอาไว้เพื่อเป็นใบเลี้ยงค่ะ แล้วก็ปักลงไปในถาดหลุมนะคะ ค่ะ เมื่อเราปักเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 3-5 วันก็จะมีรากเกิดขึ้นค่ะ และหลังจากนั้นประมาณ 14 วัน เราก็จะสามารถเอาไปย้ายปลูกลงแปลงได้ค่ะ ต้นกล้าของเรานะคะที่เราปลูกลงแปลงแล้ว เราก็จะมีการรดน้ำค่ะ โดยเราจะรดน้ำผ่านทางเทปน้ำหยดนะคะ 3 เวลาต่อวันนะคะ โดยจะมีช่วงเช้า ช่วงกลางวัน แล้วก็ตอนบ่ายค่ะ โดยที่เราจะดูจากสภาพอากาศแล้วก็ความชื้นในดินนะคะ เพื่อ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดค่ะ แล้วก็การให้ปุ๋ยนะคะ จะมี 3 รูปแบบ ก็จะมีการให้ปุ๋ยผ่านทางเทปน้ำหยด โดยจะให้เวลาตอนเช้าของทุกวันค่ะ แล้วก็จะมีปุ๋ยเม็ด จะให้สัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะ แล้วก็จะสุดท้ายนะคะ จะมีปุ๋ยหยอด โดยเราจะให้สัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ แล้วเราก็จะมีการตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อ เป็นการเช็คว่ามีโรคหรือว่ามีแมลงหรือเปล่า เราก็จะมีการกำจัดวัชพืชรอบๆแปลงปลูกค่ะ เพื่อทำลายแหล่งอาศัยของแมลงที่จะเป็นพาหะในการนำโรคค่ะ จะมีการเปิดไฟหลังจากที่เราลงปลูกนะคะเป็นเวลา 60 วัน การเปิดไฟนะคะจะเปิดตั้งแต่เวลา 6 โมงถึงเวลา 2 ทุ่มค่ะเพื่อเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของลำต้น ส่วนหลังจากนั้น 2 เดือนนะคะเราก็จะปิดไฟเพื่อเป็นการเร่งการออกดอกค่ะ โดยหลังจากที่เราปลูกกล้าเบญจทรัพย์เนี่ยนะคะ ครบระยะเวลาประมาณ 4 เดือน ก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้ค่ะเราก็จะได้เห็นดอกไม้เบญจทรัพย์สีชมพูบานสะพรั่งเต็มแปลงค่ะ ค่ะในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แปลงดอกไม้ค่ะโดยในระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมานะคะเราก็มีการปลูกดอกไม้แล้วก็ผ่านมาจนตอนนี้นะคะดอกไม้ก็พร้อมที่จะมีการตัดดอกโดยในระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมาค่ะทางพนักงานและเจ้าหน้าที่นะคะของโครงการก็มีการบำรุงดูแลรักษาดอกไม้ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นในตอนนี้ค่ะดอกไม้ก็มีสีสันที่สวยงามก้านและใบก็เขียวสมบูรณ์อย่างที่เราต้องการไว้ค่ะโดยโรคและแมลงต่างๆนะคะก็มีปัญหาเกิดขึ้นบ้างแต่เราก็สามารถควบคุมได้และตอนนี้นะคะดอกไม้ก็บานสะพรั่งเต็มทุ่งนะคะเพื่อที่พร้อมสำหรับให้สาธุชนนะคะมาเก็บดอกเพื่อที่จะนำไปปลิดกลีบเพื่อต้อนรับพระธรรมยาตราในปี 2567 นี้ค่ะ
ก็วันนี้คืออยากจะมารับบุญเด็ดกลีบดอกไม้มากค่ะแล้วพอดีว่าเพื่อนที่เขาชอบมาประจำอะค่ะอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็เลยไปรับพี่แล้วก็ลูกสาวมาค่ะ ปลื้มมากค่ะ3 วันก่อนเนี่ยคือไปเด็ดดอกไม้ที่ตรงเป็นสวนดอกไม้อะค่ะแต่วันนี้ก็คือเป็นกลีบดอกไม้ก็คืออยากเด็ดกลีบอยู่แล้วก็เลยได้มาวันนี้ดีใจมากค่ะ
ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันนะคะ รับบุญเด็ดดอกไม้ เพราะว่าของพวกเรานี่คือเริ่มเด็ดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 23 ธันวาคม 2566 จะเด็ดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 18 นาฬิกาของทุกวันเลยนะคะ ยกเว้นวันที่ 28 ถึง 31 ธันวาคมนี้ เราจะเด็ดกันถึง 3 ทุ่มเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ คนมาเยอะเลยค่ะ เกิน 200 ท่านเลยค่ะ สนุกสนานกันนะคะ อยากเชิญชวนทุกท่านได้มาเด็ดกัน และก็วันที่ 1 ต้นเดือนบูชาข้าวพระช่วงบ่ายนะคะ เราจะเปิดจุดให้เด็ดดอกไม้ช่วงบ่ายกันนะคะ
ต้นเบญจทรัพย์เหล่านี้ที่ถูกปลูกและดูแลด้วยแรงแห่งศรัทธาในมหาปูชนียาจารย์ ดอกสีชมพูบานสะพรั่งไปทั่ว อวดความงามให้ทุกคนที่พบเห็นได้ชื่นใจ มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก และนำไปต้อนรับพระธรรมยาตรา พร้อมให้สาธุชนทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญทุกขั้นตอน ตั้งแต่ปลูก ปลิด โปรย ด้วยความปลื้มปิติใจ ทีมข่าว BoonNews รายงาน
ชมรมพุทธศาสตร์สากลจัดสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ 41 รอบชิงชนะเลิศระดับชาติประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ สำหรับการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ 41 รอบชิงชนะเลิศระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดขึ้นณห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยก่อนสอบผู้เข้าสอบทุกคนได้เจริญพุทธมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรร่วมกัน จากนั้นเป็นพิธีเปิดการสอบ โดยนายสันติ รุ่งสุขพลากร ประธานชมรมพุทธศาสตร์สากล และคณะกรรมการชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้กล่าวรายงาน และได้รับความเมตตาจากพระครูสมุธานิน ปุญญนันโท ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเยาวชนโลก เป็นประธานเปิดการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ครั้งที่ 41 รอบชิงชนะเลิศระดับชาติ และได้กล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของการสอบครั้งนี้แก่ผู้เข้าสอบ จากนั้นผู้เข้าสอบได้รับฟังการชี้แจงข้อมูลในการสอบแต่ละระดับ ก่อนที่จะดำเนินการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ 41 รอบชิงชนะเลิศระดับชาติ โดยแบ่งการสอบเป็น 5 ระดับได้แก่ ระดับประถมศึกษาตอนต้น ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับครูอาจารย์ ซึ่งการจัดสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าในหัวข้อ มงคลสูตร 38 ประการ กฎแห่งกรรม ความดีสากล และ 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ก็เพื่อให้เยาวชนทุกระดับการศึกษานำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ระดับอนุบาล จนถึงระดับอุดมศึกษา ตลอดจนระดับครูอาจารย์ รวมทั้งสถาบันการศึกษา นักเรียน ทหารตำรวจ พยาบาล เหล่าทัพ ซึ่งการสอบรอบชิงชนะเลิศระดับชาติในครั้งนี้ มีผู้ผ่านเข้ารอบจำนวน 5,111 คน จากการสอบในระดับจังหวัดและระดับภาค ณ ศูนย์สอบในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยทุกท่านที่มาร่วมสอบในครั้งนี้ ต่างมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำข้อสอบของตนอย่างเต็มที่ และพร้อมที่จะนำธรรมะที่ได้ศึกษาไปปรับใช้ในการพัฒนาตนเอง และเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
การสอบธรรมะทางก้าวหน้านะคะไม่ได้เพียงแค่เป็นการสอบเพื่อจะได้ เกียรติบัตรหรือว่าเป็นการสอบให้รู้ว่าตัวเราเนี่ยเก่งหรือไม่เก่งแค่ไหนแต่การสอบธรรมะทางก้าวหน้ายังเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราสามารถที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้อยู่ต่อไปอีกสืบนานเท่านาน อีกทั้งยังทำให้ศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาที่ยังคงให้อยู่กับคู่คนไทยแล้วก็ สาธุชนเนี่ยตลอดไปดังนั้นในการสอบธรรมะทางก้าวหน้าครั้งนี้ อยากให้เด็กๆรู้ว่าการที่เราได้มีส่วนหนึ่งหรือเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นจุดเล็กๆแค่คนเดียว มันก็ทำให้จุดเล็กๆแค่จุดเดียวเนี่ยค่ะจะส่งต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยได้อีกชั่วกับชั่วกันเลยทีเดียวอยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันสนับสนุนโครงการธรรมะทางก้าวหน้ารวมถึง สนับสนุนให้คนไทยได้รู้ซึ้งถึงคำว่าศาสนาพุทธจริงๆค่ะ
ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนในการมาสอบธรรมะทางก้าวหน้านะคะ ก็เป็นเหมือนกับการท้าทายนะคะ แล้วก็ได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับ มงคล 38 ค่ะ มงคลชีวิตข้อที่ชอบมากที่สุดก็อาจจะเป็นตั้งตนชอบค่ะ เพราะรู้สึกว่าเหมือนกับเราได้มีเป้าหมายในชีวิตแล้วเราก็ดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมายของเรา ซึ่งเป้าหมายของชีวิตก็มีทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมก็คือเหมือนกับควบคู่ไปเลยค่ะ ก็น่าจะชอบมงคลข้อนี้มากที่สุดค่ะ โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่ดีก็อยากจะเชิญชวนนะคะ น้องๆนักเรียนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เป็น ระดับเดียวกันนะคะ มาสอบเพราะว่าโครงการนี้เขาก็ได้จัดสอบถือว่าแบบหลากหลายระดับการศึกษาเลยนะคะ มีทั้งระดับประถมศึกษามัธยมศึกษา แล้วก็ป.ตรีแล้วยังทั้งมีระดับของคุณครูด้วยนะคะ ที่เห็นในรายละเอียดของโครงการก็มาสมัครเข้าร่วมกันสอบกันเยอะๆนะคะ
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดอำนาจเจริญ โดยชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับองค์กรภาคี ภาครัฐและเอกชนในจังหวัดอำนาจเจริญ จัดกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดี ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี 2566 ค่ะ สำหรับกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ดาวแห่งความดี ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี 2566 ในครั้งนี้ จัดขึ้นณธุดงคสถานอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ ตามนโยบายกิจกรรมส่งเสริมทางด้านศีลธรรมอันดีงาม ให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งมีคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 489 คน จาก 29 โรงเรียน โดยภายในงานเด็กดีวีสตาร์ได้เข้าร่วมฐานกิจกรรม V-Star Activity Learning และชมภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพุทธประวัติ ภาคบ่ายเป็นพิธีรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยคณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนา ถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นนายผ่านระวังดี หัวหน้าครูอาสาจังหวัดอำนาจเจริญ ได้กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากนางแสงเดือน สายโสภา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญกล่าวเปิดงาน ก่อนที่ตัวแทนเด็กดีวีสตาร์จะได้กล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ทั้งยังได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้า กล่าวสุนทรพจน์ผู้นำแห่งความดี และกล่าวคำปฏิญาณตน เด็กดีวีสตาร์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีพิธีมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ โดยนางแสงเดือนสายโสภา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ เป็นประธานมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ และได้รับความเมตตาจากพระมหาอนุชา อภิชาโต ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานสงฆ์มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนเก่งและดีสีอำนาจเจริญด้วยค่ะ สำหรับช่วงสุดท้ายของโครงการเป็นกิจกรรมจับฉลากของขวัญพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดี ซึ่งทางจังหวัดอำนาจเจริญเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่มีคณะครูและนักเรียนมาร่วมกิจกรรมรวมพลังเป็นจำนวนมาก โดยกิจกรรมภายในงานเป็นไปด้วยความสนุกสนาน นักเรียนได้ความรู้จากการเข้าฐานกิจกรรม และพัฒนาศักยภาพของตนเอง อีกทั้งยังได้ศึกษาเรียนรู้และนำธรรมะในพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี จัดคอร์สปฏิบัติธรรมสมาธิเติมสุขค่ะ ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้จัดคอร์สปฏิบัติธรรมสมาธิเติมสุข โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียง เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้งปฏิบัติธรรม สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ออกกำลังกายและตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ ทั้งยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่หมุนเวียนมาเทศสอน สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ทางศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว ได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านได้เติมความสุขด้วยการปฏิบัติธรรม แสวงหาความสงบ หลบจากความวุ่นวาย มาร่วมปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติ และบรรยากาศที่สงบ เหมาะกับการพักกายพักใจ และแสวงหาความสงบภายในซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ ณ วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่น คณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในวันอาทิตย์ ด้วยการร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์เพื่อถวายอาหารเหล่านี้เป็นกำลังในการปฏิบัติธรรม อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญให้กับตนเอง เพราะทานที่สั่งสมในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้า นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญ ด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อร่วมกันสร้างมหาทานบารมี และในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังแสดงธรรม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี โสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งจุดประทีปและอธิษฐานจิต ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีถวายกองบุญเครื่องกันหนาวค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว โดยคณะประธานกองบุญได้แก่ กัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึก กัลยาณมิตรเคอร์เนล กัลยาณมิตรพงษ์พัฒน์เด็ก กัลยาณมิตรแพทย์หญิงวชิรพรจอแดนพิลึก กัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิรศิริและครอบครัว พร้อมด้วยร้านเชควาน กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรธัญลักษณ์ โชติชิรพันธ์ กัลยาณมิตรธิดาหม่อมไมตรี ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญได้แก่ กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรพงธาดาพรหมมาแบนและครอบครัว ในการนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระณัฐดนัยโชติปุญโญเรื่องคารวสธรรม จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรบุญยังนวลแสงสี กัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำ และกัลยาณมิตรกรกฎเหมสถาปัตย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยมีประธานกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล และจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธพระธรรมและหน้ารูปผู้วายชน คือกัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำ กัลยาณมิตรนันทนานิโค และกัลยาณมิตรประภาพรทิกุล พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจากนั้นคณะสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมงคลอภิมังคโล เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องค่ะ วัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะณ วัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ชาวท้องถิ่นได้ให้ความสนใจมาร่วมปฏิบัติธรรมโดยได้รับความเมตตาจากพระรัฐศาสตร์ชยนันโท และพระธนพลโชติยาโน ได้นำจัดกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งพระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องของขวัญที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติธรรม จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกันโดยทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีนั่งแล้วรู้สึกนิ่งเบาสบายเข้าถึงความสงบภายใน ซึ่งวัดพุทธเคปทาวน์โดยคณะพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ต่างมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะสู่ใจของชาวท้องถิ่น จึงได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกสัปดาห์แก่ชาวท้องถิ่น เพื่อมุ่งเน้นการสร้างบุคลากร พระภิกษุ อุบาสก อุบาสิกา อาสาสมัคร เจ้าภาพชาวท้องถิ่น เพื่อมาเป็นกำลังหลักในการปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ ให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงถาวรสืบต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้ทาง BoonNews มีท็อป 10 ของการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ ไปติดตามกันค่ะว่ามีพื้นที่ไหนติดท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 6 อันดับที่ 3 นครหลวง 17 อันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 12 อันดับที่ 7 นครหลวง 16 อันดับที่ 8 นครหลวง 11 อันดับที่ 9 นครหลวง 1 อันดับที่ 10 นครหลวง 7 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 2 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 3 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 4 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 5 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 6 จังหวัดลำพูน อันดับที่ 7 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 8 จังหวัดฉะเชิงเทรา อันดับที่ 9 จังหวัดแม่ฮ่องสอน และอันดับที่ 10 จังหวัดชลบุรีค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ทาง BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร ด้วยยอด 6,000 ล้านจบ เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 สวดแล้วส่งยอดได้ที่เว็บไซต์ www.forbrighterworld.com ค่ะ ขอเรียนเชิญร่วมรับบุญปลิดกลีบดอกไม้เพื่อโปรยต้อนรับพระธรรมยาตราประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยสามารถเริ่มรับบุญได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในเวลา 8:30 น.ถึง 18 น.ณ วิหารคดคอ 31 ส่วนในช่วงวันหยุดยาวระหว่างวันที่ 28 ถึง 31 ธันวาคม จะสามารถรับบุญได้ถึงเวลา 21 น.ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านชายเข้าร่วมสมัครในโครงการอุปสมบท บูชาธรรม 115 ปี คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง โดยจะทำการอบรมระหว่างวันที่ 5 มกราคม ถึง 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0967953472 และ 0616094643 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ขอปิดท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ทุกขิโนจิตตัง นะสมาธิยติ จิตของผู้ที่มีความทุกข์ย่อมไม่เป็นสมาธิ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ